และนี่คือเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของผู้ที่ดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
คุณปานีค่ะ
คุณปราณีเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
นครสวรรค์ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้มีกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ไม่มีจ้ะ
ค่ะทานโทษนะคะอายุกี่ปีแล้วคะ
ห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าสิบห้าปีนะคะก่อนหน้านี้เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นเบาหวานจ้ะ
เบาหวานสูงแค่ไหนเอ่ย
เบาหวานตอนแรกนั่นก็เกือบสองร้อยอะจ้ะ
โอ้เกือบสองร้อยเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วเรามีอาการยังไงมั่งคะ
ก็อ่อนเพลีย
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ มือชา เท้าชา
ค่ะ
ตาฝ้า
ค่ะ
แล้วก็โรคกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะด้วย
รู้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นโรคเพราะว่ามันจะอืด
อืม
บางครั้งก็จะปวด
ค่ะแล้วเราไปหาหมอเป็นประจำทุกๆเดือนหรือว่าสองเดือนครั้งคะ
ไปหาหมอบางครั้งถ้าคุมได้ก็สามเดือน
ค่ะ
หนึ่งแต่บางครั้งก็อาทิตย์ทีหนึ่งสองอาทิตย์ทีหนึ่งไม่แน่นอนอะ
อ๋อคืออยู่ที่พฤติกรรมเราด้วยเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะนอนน้อยก็น้ำตาลขึ้นเนาะ
ค่ะนอนน้อยก็ขึ้นเครียดก็ขึ้นโมโหก็ขึ้น
อืม <laughs>
รู้สึกมันจะขึ้นตลอด
แสดงว่าคนแสดงว่าเบาหวานเนี่ยคนไม่กันเองนะเนี่ยขึ้นตลอดเลยเนาะ
ไม่ได้ จ้า จ้าจ้า
เออถ้าคนกันเองมันต้องลดให้ละ
ใช่
<laughs> นะคะ
คิดว่าอยากจะลองหัวเราะทั้งวันเนี่ยมันจะลดไหม
เออ <laughs> เอาลองดูต้องสังเกตคน
จ้า
คนรอบๆข้างตัวเราด้วยว่ามองเราแปลกๆหรือเปล่าเนาะเราหัวเราะทั้งวันเนาะนะคะ
จ้า
<laughs> ค่ะแล้วได้รู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงเอ่ย
อ๋อแฟนเขาไปทำยามอยู่ศรีราชาจ้ะแล้วก็ฟังขณะที่อยู่เวรเขาก็จะฟังวิทยุตลอดที่นั่นมันจะมีศูนย์น้ำเห็ดอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แกก็ฟังฟังแล้วแกก็ยังไม่แน่ใจ
ค่ะ
คนงานในโรงงานที่แกอยู่ก็บอกเออมันดีนะลุงลองที่ว่างั้น
จ้ะ
เลยกลับมาบ้านไม่เห็นป้าเนี่ยผอมดำ
อืม
ครั้งก็หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีบางครั้งก็พูดอะไรก็ผิดหูไปหมดอะ
ค่ะ
ลมเสียทั้งที่มากก็โดนด่า
อ๋อ
โดนสวนกลับ แกก็เลยไปซื้อน้ำเห็ดมาให้กิน
อ๋อ
แกบอกแกบอกแพงก็ช่างมันลองดิว่าเผื่อมันดีเผื่อกูจะไม่โดนด่า
<chuckles> โอ้ ค่ะ โอ้ พันห้า นี่ซื้อไม่เสียดายเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะค่ะ ขวดขวดแรกแกถามบอกเป็นยังไง
จ้ะ
เออมันมันก็ดีอะเนาะว่างั้นนะ
ค่ะ
เออมันรู้สึกดีรู้สึกใจมันเย็นขึ้นหรือตื่นมามันก็กระชุ่มกระชวยเออกินน้ำเห็ดแล้วมันรู้สึกหลับดีอะพ่อว่างั้นนะ
ค่ะ
เออมันจะหลับอย่างเดียวเลยอะพ่องั้นแต่ตื่นมามันจะแจ่มใสอารมณ์ดี
ค่ะ
แล้วมันมีแรงเนี่ยข้างบ้านเนี่ยเมื่อก่อนรก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ป้าใดเลิดเปิดเปิงหมดเลยเตียนเลิกเลย
<chuckles> อ้อ เตียนเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ
แฟนเลยบอกเออมันก็ดีอะเนาะ
ค่ะ
เลยตอนนี้กินหมดไปสี่ขวดแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ แล้วไปตรวจ
อืม
ตรวจเบาหวานลดไหม?
ไปไปขวดแรกเออไปเดี๋ยวเล่าอาการตอนก่อนก่อนจะกินน้ำเห็ด
ได้เลยค่ะ
ไป หมอบอกว่าคุณป้าเจาะเลือดครั้งใหญ่เนี่ยวันวันนี้
ค่ะ
คุณป้าไตเริ่มเสื่อมแล้วนะคะตาเบาหวานก็ขึ้นตาแล้วนะทุกอย่างคือในร่างกายอะไรเสื่อมหมดแล้วนะคะคุณป้าว่าอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้เราก็ใจไม่ดีเนาะ
ใช่
เอทำยังไงดีวะตาก็จะบอดไตกันทั้ง
อ
จะทำยังไงพอดีแฟนบอกได้ให้ลองกินน้ำเห็ดเพราะว่าดีกันนักหนาอะไรเงี้ย
ืม ค่ะ
บอกพ่อมึงจะได้ตังค์นะโว้ยตั้งพันห้าขวดมันใหญ่คุ้มป้าหนาว่างั้น
ค่ะ
เออช่างมันเถอะพนักงานเขาบอก
ค่ะ
ลองกินดูฮะหนูว่างั้น
ค่ะ
เขาเรียกป้าหนู
ค่ะ
พอกินขวดแรกแล้วไปหาหมอ
ค่ะ
หมดขวดพอดีหมอนัด
ค่ะ
ตอนนั้นจะนัดสองอาทิตย์ครั้งเดือนครั้งอะไรประมาณเนี้ยนะ
อ๋อ ค่ะ
พอไปหมอบอกคุณป้าขาดีใจด้วยนะความดันปกติเบาหวานก็ปกติที่ร้อยยี่สิบห้าเบาหวาน
ค่ะ
เออความดันดี
ค่ะ
แล้วงวดหน้ามางวดหน้ามาคุณป้าเจาะเลือดครั้งใหญ่เนาะ
ค่ะ
ว่างั้นแต่ไอ้ใบไอ้ใบที่เจาะหนก่อนนะป้าซ่อนประวัตินะนะที่บอกอะไรอะไรมันเสื่อมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
ป้าซ่อนป้าป้าทับไว้หมดเลยป้าไม่ให้หมอเห็น
อ๋อ จ้ะ <chuckles>
ทีนี้ไปเจาะอีกสองเดือนสามเดือนป้ากินหมดไปอีกสองขวดสามขวดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมไปเจาะครั้งใหญ่อีกเนี่ยเมื่อวันที่หกกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
เออหมอบอกว่าคุณป้าขาวันนี้ไตก็ดีเนาะ
อืม
อืมดีใจด้วยนะคุมได้ดีมากเลยคุณป้าเนี่ยน่ารักมากค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เออเบาหวานก็ดีความดันก็ดีเยี่ยมยกโป้ให้สองโป้เนาะ
อ้อ
เออไตก็ดีเนาะ
ค่ะ
อืมคุณป้าวันนี้ไปตรวจตาด้วยนะตรวจตารอบปี
ค่ะ
เออไปตรวจตาหมอบอกเบาหวานไม่ขึ้นตาเออมันเป็นได้ไงวะหนก่อนมันบอกมันขึ้นไตก็จะพังเฮ้ยวันนี้มันกลับตลาดอย่างงี้เป็นที่กูเอาประวัติซ่อนเปล่าวะ
<chuckles> เออ <laughs>
โอ้ยขับ
โอ้คุณหมอชมเลยอ่ะเนาะ
จ้าคุณหมอชมค่ะ
ยกให้นิ้วยกนิ้วโป้งให้สองนิ้วโป้งเลยนะ
ให้สองโป้เลยหมอบอก
อืม
เยี่ยมมาก
ค่ะ
แล้วมันมีแรงเหมือนคนธรรมดาที่เหมือนไม่ได้เป็นเบาหวานนะอารมณ์ก็
ค่ะ
แล้วป้าเป็นคนชอบพูดตลกไง
ค่ะ
คุยกับใครเขาก็จะหัวเราะกักกักกัก
จ้ะ ยกเว้นสามีใช่ไหม
ช่วงที่กินน้ำ จ้ะ
<laughs>
สามีชอบแบบพูดแบบแกจะยั่วให้เราอารมณ์ดี
จ้ะ ตอนนี้ก็เลยต่อมุกกันขบขันเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> อ๋อสงสัยจะทำได้จริงแล้วนะคะที่ว่าจะหัวเราะทั้งวันเนี่ย
จ้า
<laughs>
แต่กินแล้วคุ้มนะกินแล้วคุ้ม
เออ ค่ะ คุ้มมากไหมคะ
ค่าคุ้มมากป้ายังแนะนำให้แม่ดองที่พิโลกไปซื้ออ่ะดีก็บอกป้าลองกินน้ำเห็ดสิเนี่ยดูดูฉันที่กินเข้าไปนะมันตึงขึ้นมามันพองขึ้นมาฉันสาวไปอีกสิบปีเลยป้าเห็น
อืม ไอ้ยะ <laughs>
ป้าเขาก็เลยบอกว่าเออจริงๆว่ะน้านีหน้าเต็มอ่ะหน้าไม่บ่ำไม่โบเลยอ่ะเออน้านีทำไมหน้าเต็มคนในค่ายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนในค่ายนะไปหาลุงที่ศรีราชามาเมียทหารที่วิ่งวินอยู่หน้าค่ายนะคะ
ค่ะ
อุ้ยแม่ไปทำอะไรมาทำไมสวยกว่าเดิมว่างั้นเลยนะ
โอ้โห
อุ้ยใจนี่บานเป็นดอกบัวเลยอ่ะ
<laughs> แหมชอบใจอย่างที่สุดเลยนะ
เกิดมาไม่มีใครชมว่าสวยอะเนาะ
เออชอบใจชมชมน้ำตาลลดยังไม่ดีใจเท่าชมว่าสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 โอ้โหอายุยืนอีกหมื่นปี
<laughs> อ่านะอ๋อบอกบอกไปเลยห้าสิบห้ายังแจ๋ว <laughs> วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณปราณีเป็นอย่างสูงเลยละค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยถ่ายทอดเรื่องราวนะคะในรายการของเราทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้กับคุณปราณีด้วยนะคะ
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขวดต่อไปจะสั่งไวๆนี่แล้วนะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อศูนย์บริการน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง